คืองี้เว้ยผมอะไปเจอคนใน TikTok อะเขาเม้นว่าแบบภาษีเนี่ยมันเรียนยังไงอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแล้วผมก็เปิดอ่านเม้นเนี่ยแล้วมันมีเม้นบางเม้นเนี่ยที่เขาบอกว่าภาษีเนี่ยมันสอนตั้งแต่ประถมแล้วนะ ผมก็แบบงงเว้ยว่าแบบเฮ้ย ในวิชาไหนวะ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยว่าใครเนี่ยที่เจอการสอนภาษีนะการสอนที่ไม่ใช่อธิบายว่าภาษีคืออะไรแต่เป็นการคำนวณภาษีอะ ภาษีอะไรก็ได้อะ ในหลักประถมหรือมัธยมก็ได้ช่วยมาบอกผมหน่อยแล้วก็ส่งสำนักพิมพ์อะไรก็ว่ากันไปมาในคอมเมนต์ได้ แต่วันนี้เนื้อหาหลักก็คือผมเนี่ยอยากจะสอนเรื่องเกี่ยวกับภาษีให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างและเราต้องทำไงกับมัน มันจะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง ปะ อ่ะพวกมึงดูนะ ภาษีเนี่ยมันมีทั้งหมด2ประเภทเว้ย ก็คือดูนะ ภาษีเนี่ยจะมีทั้งหมด2ประเภทนะเว้ยก็คือ ภาษี มูลค่า เพิ่ม กับ ภาษี ที่แบบเกิดจากรายได้อะ ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันจะเป็นภาษีที่แบบว่าอยู่ในมูลค่าต่างๆอย่างเช่น ขนม ของใช้ แต่ ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจะเกิดจากร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีเฮ้ย ทำไมเราต้องจดทะเบียนภาษีด้วยมันเป็นตามกฎหมายเว้ยว่าแบบถ้าแบบรายได้ถึงจำนวนที่เขากำหนดเนี่ยจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มที่แบบเอาภาษีตรงเนี้ยไปบริหารประเทศอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าไอเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเว้ยเพราะว่า อันเนี้ยเราเจอกันทุกๆวันอยู่แล้วนะเว้ย เผื่อใครไม่เก็ตเนี่ยลองไปดูในสลิปเซเว่นก็ได้เซเว่นเนี่ยมีภาษีมูลค่าเพิ่มนะอย่างเช่นสมมุติว่าเราซื้อของ100บาทเนี่ย เราจะโดนภาษี7บาทเว้ย ภาษีมูลค่าเพิ่มมักจะเป็น 7% เสมอจำไว้ อันนี้คือภาษีมูลค่าเพิ่มผมบอกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจะโดนที่ 7% เสมอ ใช่ไหม ถูกต้อง แล้วภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเขาจะจ่ายยังไง มาฟังกันภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันจะมีมูลค่าในสินค้าอยู่แล้วเว้ยเขาจะบวกกับในสินค้าแล้วสมมุติว่าคุณเนี่ยซื้อของชิ้นหนึ่งราคา 1,500 บาทนะกัน แล้วเขาจดทะเบียนภาษี เขาก็จะเอา 1,500 กับ 7% มาบวกกัน ก็จะเป็น 1,500 คูณ 7% ได้เท่าไหร่ นี่คือจำนวน ที่เขาจะตั้งราคาไว้605นี่คือราคาของของชิ้นนั้นเว้ย เอ้ยบางคนอ่ะก็จะถามพี่แบบนี้มันเป็นการแบบเพิ่มรายได้หรือเปล่าไม่ใช่นะเว้ย ร้าน A ขายของให้กับลูกค้าไป 1,500 บวกกับภาษีมูลค่าเพิ่ม105แล้วร้าน A ก็ซื้อของจากร้าน B 2,000 แต่มันไม่ใช่แค่ราคา 2,000 แน่นอนมา เอาไปคูณ 7% ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเป็น 2,140 อ่ะ ร้าน A ก็จะได้สินค้าชิ้นนี้มา 2,140 บาทที่ร้าน A จ่ายไป ทีนี้ มันก็จะมีภาษีที่มาจากของร้าน B แล้วก็ภาษีที่ขายให้กับลูกค้า ไอ้ที่เราขายไปเนี่ยเราจะเรียกว่าภาษีขาย แต่ถ้าเป็นภาษีที่เราซื้อมาเราจะเรียกว่าภาษีซื้อเข้าใจปะ เมื่อกี้ภาษีขาย เราได้105 บาท อันนี้คือภาษีขาย ภาษีซื้อเรา140 บาท อันนี้คือเราขาดทุนนะ <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าเป็นในกรณีเนี้ยภาษีซื้อน่ะ มันเยอะมากกว่าภาษีขายเว้ยเดิมทีนะเราจะตั้งภาษีขายก่อน ลบกับภาษีซื้อ ก็ดูจากการตั้งแล้วมันติดลบ5ยืมมามันติดลบ35อันนี้จำนวนติดลบเนี่ย เดิมทีนะไอ้รัฐบาลก็จะคืนให้เราก็จะตั้งเป็นลูกหนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาษีขายสมมุติว่า200แล้วกัน200 140เหลือ60อันนี้คือร้าน A จะต้องเอาจำนวนเงินตรงนี้ ไปให้สรรพากร เข้าใจไหม นี่เป็นระบบง่ายๆของภาษีเว้ยภาษีธรรมดา ไอ้ภาษีที่เกิดจากรายได้แหละ มันจะมี2ภาษีก็คือ ภาษี บุคคล ธรรมดา ภาษี นิติบุคคล ต้องอธิบายก่อนว่าเพื่อนผมเนี่ยมันไม่เข้าใจภาษีขนาดนั้น มันยังคิดว่าภาษีบางประเภทเนี่ยต้องจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง แต่ว่าเราจะช่างเรื่องนั้นก่อน เราจะมาสอนให้เข้าใจกัน วันนี้เราจะอธิบายภาษีบุคคลธรรมดากัน เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นชั้นสูงแล้ว คือหลายๆคนเนี่ยคงไม่ได้เจอหรอก เพราะว่าการจะเจอไอ้ภาษีตัวเนี้ยเราต้องเป็นนิติบุคคล เราต้องจดบริษัทก่อน ซึ่งไม่มีทางเจออยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่อยากให้ทุกคนปวดหัว เราจะเอาแค่แบบตัวธรรมดาก่อน ภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ต้องมีรายได้เกิน 150,000 บาท ต่อปี ต้องมีรายได้สุทธิประมาณเกิน 150,000 ต่อปี แต่บางคนก็จะแบบ พี่ เอ้า แล้วแบบนี้คนธรรมดาจะทำยังไงอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า 150,000 เนี่ย พอไปหาร 12 เดี๋ยวลองกดให้ดูนะ 150,000 หารด้วย 12 อันนี้คือจำนวนที่เราจะโดน ต้องโดนจำนวนนี้ แต่ว่ารายได้เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันคือนี่ ครบ1ปีก็จะเป็น 150,000 แต่เงินจำนวนเนี้ยทำไมบางคนจะไม่โดนภาษี เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่าลดหย่อนยังไงล่ะ ลดหย่อนคืออะไร มา ลดหย่อนเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการแบ่งเบาภาระเว้ย เพราะว่าในชีวิตของคนเราอ่ะ มีค่าใช้จ่าย มีค่านู่นค่านี่ ค่ากิน อะไรก็ว่ากันไป ไอ้พวกเหล่าเนี้ยจะรวมเป็น 60,000 บาท นี่คือค่าใช้จ่ายที่สามารถลดหย่อนได้ ดังนั้น ไอ้ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินสัก 15,000 คูณ 12 ได้อะไร 180,000 180,000 ลบ 60,000 มันก็จะเหลือ 120,000 แล้ว เห็นไหม นี่คือการลดหย่อนเว้ย ดังนั้นหลายๆคนก็คงจะคิดได้แล้วว่าภาษีเนี่ย มันจะโดนต่อเมื่อรายได้เนี่ยเกิน 150,000 มันก็ไม่ได้มีแค่ลดหย่อนแค่ค่าใช้จ่ายส่วนตัว มันจะมีลดหย่อนนู่นลดหย่อนนี่ อันนั้นก็ไปศึกษาเอาเองได้ เพราะผมจะไม่ลงลึกขนาดนั้น เพื่อให้ทุกคนนั้นไม่ปวดหัว แต่ภาษีเนี่ยมันก็ต้องมีหลากหลายประเภทใช่ไหม บางคนก็อาจจะทำเงินเดือน บางคนก็รับค่านายหน้า บางคนก็ทำอาชีพอิสระอะไรก็ว่ากันไป มันจะมีทั้งหมด 8 ประเภทเว้ย ซึ่งที่ผมบอกไอ้หัก 60,000 น่ะ อันเนี้ยเป็นแค่ของ ไอ้นี่นะเงินเดือนนะคือมันก็มีอาชีพอื่นแหละมีแบบรายได้ประเภทอื่นๆที่มันหัก 60,000 ได้ไปศึกษากัน8ประเภทเนี่ยจะอธิบายวันนี้แค่เงินเดือนเท่านั้นเพื่อให้ทุกคนไม่งง แล้วภาษีเนี่ยควรจะจ่ายช่วงเดือนไหนจะจ่ายได้ตั้งแต่วันที่1มกรา ถึง31มีนา ของปีถัดไปนะจ๊ะ สามารถจ่ายล่วงหน้าก็ได้ก็แล้วแต่พวกมึงนะกัน แต่ว่านี่คือ กำหนดแล้วว่าจะจ่ายช่วงประมาณเดือนนี้ให้ยื่นช่วงนี้ แล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติว่า รายได้ทั้งปีเนี่ยเราอยู่แค่120,000เนี่ย เราต้องทำอะไรไหม ถ้าเป็นตามหลักบริษัททั่วไปเนี่ยเขาจะมีนักบัญชีคอยยื่นภาษีให้เราอยู่แล้วเราก็อาจจะไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระล่ะ 120,000มันยังไม่ถึงก็จริงแต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระเนี่ย เราต้องยื่นภาษีนะจ๊ะ ยื่นภาษีกับจ่ายภาษีไม่เหมือนกันนะ ยื่นภาษีเนี่ยหมายถึงเป็นการบ่งบอกให้รัฐบาลเนี่ยรู้ว่ามีรายได้ ให้เขารับรู้ว่าเราเนี่ยมีรายได้ประมาณนี้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เงินเนี่ยถึง ก็ ต้องเอาไปยื่นพร้อมกับจ่ายให้เรียบร้อย และเงินที่เป็นภาษี ก็จะส่งต่อให้ ไปบริหารอะไรก็ว่ากันไป ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็บอกในคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ ไปแล้ว